ทุกคนคะ ตอนนี้ไม้ด่างกำลังมาแรงนะคะ โดยเฉพาะไม่ว่าอะไรก็ด่าง อะไรก็ด่างก็ขายดีหมดนะคะ ใครมีตอโพทะเลแบบนี้ โพทะเลธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะ มาเปลี่ยนยอดกันให้กลายเป็นโพเจ็ดสี มาค่ะ เดี๋ยวพี่แก้วสอน สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีนะคะ ถุงพลาสติกใสนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ กรรไกร มีดนะคะที่มีความบางมากๆแบบนี้และมีความคมมากๆแบบนี้นะคะ หรือจะใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะคะ แต่พี่แก้วถนัดใช้มีดตัวนี้มากกว่า เพราะว่ามันมีความมีความสปริงมากกว่าติดใช้เขามากกว่านะคะ แล้วก็ cable tie ค่ะ เลือกกิ่งนี้นะคะ ตัดเขาออก เราใช้วิธีการเปิดแผลแบบนี้นะคะ กรีดไปค่ะ อ่า แล้วเปิดเขาออกมาค่ะ เหมือนเหมือนเราเปิดเปลือกอะนะคะ เปิดเปลือกไม้เวลาเราจะติดตาประมาณนี้ เห็นไหมคะ มีกิ่งร่อนออกมา ประมาณนี้นะคะ เตรียมกิ่งพันธุ์ที่เราอ่าเลือกมาแล้วนะคะ ตัดความยาวประมาณหนึ่งเซนก็พอ อ๋อ ไม่เห็นนะคะ กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหน ประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ปาดเขาค่ะ ใช้วิธีปาดแบบนี้ ให้บาง เอาล่ะ เราได้มาแล้วนะคะ มีลักษณะเป็น อ่า เป็นลิ่มนั่นเองนะคะ เห็น เห็น อ่า มันจะมีเนื้อไม้ เห็นไหมคะ แล้วก็มีตาไม้ แล้วก็มีเปลือกไม้ ส่วนที่สัมผัสคือตรงเปลือกเนาะ เราก็งัดออกมาแบบนี้ค่ะ งัดเปลือกนะคะ แล้วเอาแผ่นลิ่มเข้าไปนะคะ แล้วรัดเขาด้วย cable tie แบบนี้นะคะ คือมันสะดวกแล้วมันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะคะ สำหรับ cable tie นะคะ เอาละถุงพลาสติกค่ะ พลิกก้นถุงออกมาแบบนี้นะคะ จะทำให้เขาป่องมากขึ้น สวมเข้าไปค่ะ แล้วก็มัดด้วยเชือก จากนั้นนะคะ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ เขียนตัวเลขสองตัวนะคะ ยี่สิบสี่ กันยา กับวันที่หนึ่งตุลา ยี่สิบสี่ คือเจ็ดวันนะคะ หนึ่งตุลานี่ก็คือสิบห้าวัน